จะปล่อยให้เธอสบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนแค่อยู่ให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวขนาดไหนต้องมีแค่ไหนจะมีฉันให้เธอมาฝันให้อุ่นในคืนที่ผ่อนคลาย ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าหากเธอหนาวก็บอกฉันถ้าหากเธอหนาวก็อยากจะพักไม่เป็นไร ให้เธอได้ยินได้รับฟังให้เธอได้เห็นอะไรนั้นให้เธอได้รู้ว่าคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันจะไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอ มอบให้ทุกคนนะครับ นอนตักฉันไหมอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเลยไปกับฉันขอชุดเพื่อรุกพลังได้ไหม รังเกียจฉันไหมดวงใจได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดี อ้าวช่วยกันร้องหน่อยเร็ว ให้น้องให้แรงไว้ ให้มันว่า เธอเธอได้อะไรนั้น จับอะไร จับมือไว้ใช่ไหม อยู่กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยเธอให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอได้เพียงเพียงเธอฟังเมื่อเธอได้แค่ไม่แรงนั้นให้เธอได้รู้ว่ามีคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเลยไปกับฉันขอชุดเพื่อรุงเพื่อรังได้ไหมรังเกียจฉันไหมดวงใจได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหม ป่วยก็คงหายดี เหนื่อยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดี ให้ฉันดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที ก็มีแต่เธอที่แสนดี จะอยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน ขอบคุณมากครับ อ่ะขอเก๊อีกทีนึงเร็ว ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนตักได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากได้พักสักวันได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับลา ไปกับฉันขอชุดระรุงระรังนั้นไหมอย่าเกลียดฉันไหมนวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ดูก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดี
มีแถมให้คชาด้วย ก็นะครับสำหรับ มินิคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณทาง CP Sausage Mansion มากๆนะครับแล้วก็ทางครูด้วยนะครับที่ ให้มีโอกาสเต๋าขึ้นมาแสดงคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับแล้วก็ ถ้า จะมีเต๋าเข้าไปอยู่ในฉากซิทคอมสักหนึ่งหรือสองฉากก็ยังดีนะ <laughs> ก็นะครับก็ขอขอบคุณท่านประธานมากๆนะครับผมแล้วก็ นะครับ เราก็จะจบพิธีกันแล้ว ไม่อยากจบเลยเนาะ <laughs> ไว้โอกาสหน้านะครับแล้วก็ติดตามพวกเต๋าด้วยนะครับแล้วก็คอนเสิร์ตของพวกเต๋าก็จะมีในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับก็ไปจองบัตรกันได้นะครับ ครับผมในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนี้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม นะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับถ้าติดตามพวกเราเยอะเราก็จะมีงานครับเราก็จะได้เจอกับพวกแฟนๆคลับทุกๆคนนะครับดีไหมครับดีไหมครับ เลิฟยูมากๆขอบคุณมากครับ